สวัสดีครับทุกท่าน ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ PRERUNNER ตัวสูงเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ เนื่องจากมีโช้คตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นโช้คติดรถเนี่ยแตกนะครับ ก็เลยนัดหมายเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างกันครับ เปลี่ยนโช้คทั้งทีเลือกใช้ของดีไปเลยนะครับ ใช้เป็น YSS DTG กระบอกเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับระดับแบบอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลานะครับผม เพราะหลาย ๆ ท่านนะครับบางทีมีปุ่มปรับก็จริงแต่ก็ไม่สะดวกก้มนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวนี้เลย ปรับระดับอัตโนมัตินะครับผมตัวแกนใหญ่ขึ้นนะครับ ขับมั่นคงมั่นใจขึ้นทนทานขึ้นนะครับ และการปรับระดับอัตโนมัติเนี่ยจะเปลี่ยนความหนืดนะครับ ตามลักษณะการใช้งานในขณะนั้นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วขับช้านะครับ ลูกค้าไม่ต้องก้มปรับแล้วนะครับ ตัวนี้ลดอาการย้วยส่ายเด้งดีดนะครับของท้ายท้านด้านท้ายได้นะครับ เวลาลูกค้าเนี่ยไม่ได้บรรทุกของนะครับผมด้านท้ายจะเบานะ มันจะรู้สึกดีดๆหน่อยตัวนี้จะแก้ได้เป็นอย่างดีนะครับ พร้อมบริการติดตั้ง setup นะครับ และตั้งศูนย์ matching ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับ ทางร้านยางเจริญรุ่งเรืองเป็น YSS Master Shop นะครับผมสามารถเข้ารับบริการติดตั้งและตั้งศูนย์และดูแลหลังการขายได้ตลอดอายุโช้คนะครับผมก็สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มหนึบเนียนนะครับลดอาการเด้งส่ายด้านท้ายนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรือง จะใส่โช้คกับรถยนต์รุ่นไหน ปีไหนนะครับ อยากได้ feeling แบบไหนลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ